นั้นทุกคนเนี่ยเกิดมาบนโลกเนี่ย ประสบกับความแก่ความเจ็บความตายหมด ไม่มีใครรอดพ้นจากความตายไปได้ เหมือนทุกคนเนี่ยก็ เดินเข้าสู่หลักประหาร ที่รออยู่ข้างหน้า แต่มีใครสักคนที่จะ แก้ปัญหา ความแก่ความเจ็บความตายที่กำลังจะมาถึง พระผู้มีพระภาคของเราเนี่ย ตรัสรู้เรื่องนี้ นะ คือการแก้ปัญหาความแก่ความเจ็บความตาย อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลก ไม่อาจต้านทานได้ จะเป็น เทวดาเป็นพรหม ก็แก่เจ็บตายเหมือนกัน ไม่อาจต้านทานสิ่งนี้ได้ วิชาทางโลกที่เราเรียนกันมาทั้งหมด นะ ไม่ว่าศาสตร์ใด จนถึงปริญญาตรีโทเอก ก็ไม่ได้ช่วยให้เราเนี่ยพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายไปได้ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคเนี่ย จึงได้ฝึกฝนตนเองนะในช่วงที่ยังเป็นโพธิสัตว์ และด้วยบารมีที่พระผู้มีพระภาคได้สั่งสมมา ทำให้ท่านตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้ในอริยสัจสี่หรือปฏิจจสมุปบาท ทราบลำดับเหตุเกิดของความตายและ ลำดับเหตุดับไปของความตาย